Cherry, cherry, boom, boom.
บรรยากาศชิลๆครับ บรรยากาศดีมากครับ แล้วก็มีไวน์รสเลิศให้เราได้ sip ได้ชิมกัน แล้วก็ยังมีอาหารอร่อยๆอีกหลายจานมันกำลังพูดถึง wineconnection ครับ แต่วันนี้มันอยู่ที่ wineconnection สาขาจังซีลอนภูเก็ต อยู่พร้อมกับผู้ที่ดูแลการตลาดของ wineconnection ด้วยครับ สวัสดีครับ คุณเพนประภาชูกลิ่นครับ
สวัสดีค่ะ
คุณต่ายนะครับ ขออนุญาตเรียกคุณต่ายนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณต่ายดูแลเรื่องอะไรที่นี่บ้างครับ
โดยหลักๆแล้วต่ายก็จะดูแลพวกโปรโมชั่นต่างๆที่จะนำเสนอในแต่ละเดือนของที่ร้านเนี่ยนะคะ
ครับ ก็จะเป็น Special of the Month
ใช่ค่ะ
อืม Special Dish เลย
อืม ด้วยแล้วก็มีพวกเต็นท์การ์ดเป็นไวน์
นะครับ
by the glass ด้วยอะค่ะ
อืมก็หมายความว่าบางคนเนี่ยไม่ได้กินไวน์เป็นขวด
อืม ใช่
ไม่ได้เปิดเป็นขวดก็สามารถที่จะออเดอร์เป็น
ค่ะ
glass ได้
ได้ซึ่งเราก็มีทั้งไวน์ขาวไวน์แดงแล้วก็ rosé wine ให้เลือกใช่ค่ะ
rosé wine เลือกได้ตามใจชอบเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีจริงๆสำหรับคนที่แบบว่าต้องการจิบนิดหน่อยเพื่อบรรยากาศที่ดีนะครับ
ใช่
คราวนี้เรามาดูความเป็นมาของ wineconnection ดีกว่าว่า เอ๊ะ เข้ามาที่ประเทศไทยเมื่อไหร่เป็นของใคร
อ่า
แล้วมาภูเก็ตยังไง
wineconnection ได้ก่อตั้งมา สิบสอง ปีแล้วนะคะ
โอ้หนึ่งรอบพอดีเลยนะฮะ
ใช่ ซึ่งช็อปแรกก็อยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
ค่ะแล้วก็จุดมุ่งหมายของเราก็เพื่อที่จะ นำเสนอไวน์ที่นำเข้ามาจากหลากหลายประเทศ
ครับ ครับ
เป็นไร่ไวน์ชั้นนำทั้งนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
จริง ๆ แล้ว wineconnection เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่ไหนครับ
ที่กรุงเทพอะค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็เริ่มขยายสาขาไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็มีทั้งหมด
นะครับ
ยี่สิบเจ็ด สาขาแล้วในประเทศ
ในประเทศไทย
ในประเทศไทยประเทศสิงคโปร์แล้วก็เวียดนามค่ะ
โอ้สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับแล้วภูเก็ตของเราล่ะครับ
ใช่ค่ะ
เข้ามาเมื่อไหร่ครับ
ภูเก็ตเข้ามาที่จริงก็ เกือบเกือบสิบปีแล้วอะนะคะใช่แต่ในตอนนั้นเป็นเป็นร้านไวน์
อื ม ครับ
ใช่แต่ตอนนี้เราขยายมาเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ก็คือ Deli and Bistro มีลักษณะเป็นเป็นร้านอาหารสไตล์อ่า
ครับ อื ม มีอาหารด้วย
bistro เมดิเตอร์เรเนียนผสมผสานกันค่ะ
ครับ ครับชื่อร้านเป็นยังไงมาไงถึงชื่อว่า wineconnection ครับ
อ่าคือเราต้องการให้ wineconnection เป็นเป็นจุดรวมตัวของคนที่
รักการดื่มไวน์
มีความรักในเรื่องของการดื่มไวน์ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้น สิบสอง ปีมานี้ก็มีการขยายไปทั่วเลย ในประเทศไทยนี่มีอยู่กี่สาขาฮะ
ประมาณ ยี่สิบ สาขาได้ค่ะใช่
อู้ แล้วในภูเก็ตล่ะครับ
ในภูเก็ตนะตอนนี้มีสี่สาขานะคะที่เป็นเป็นร้านไวน์ใช่ค่ะ
สี่แล้ว ใช่ มีอะไรบ้างครับ
จะ
ที่เรานั่งอยู่นี้
มี ที่จังซีลอน
จังซีลอนนะครับ
มีที่บางเทา
บางเทาอยู่แถวไหนฮะ
ที่ลากุน บางเทาที่หาดบางเทานะคะใกล้ๆกับ
หาดบางเทา
Tesco Lotus Express
ก็มี bistro อย่างนี้เหมือนกัน
ด้วยค่ะ
ด้วยนะครับ แล้วก็มี
มีที่ฉลอง
และอีกที่หนึ่งล่ะครับ
อีกที่หนึ่งจะเป็นลากูน่าแต่อันนั้นจะเป็นร้านขายไวน์อย่างเดียว
ไวน์อย่างเดียวที่ลากูน่า
ใช่
Deli and Bistro เนี่ยเขาจะมีเวลาเปิดเวลาปิดที่ตรงกันไหมฮะ
ที่จังซีลอนละกันก็จะตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน
ฮะ แล้วจุดเด่น จุดเด่นของ Wine Connection
จุดเด่นก็คืออมีสองหลักด้วยกันก็คือคุณภาพและความคุ้มค่าคุ้มราคา
อืม
ในส่วนของคุณภาพก็คือว่าเรานำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย
เมื่อกี้มันแอบไปช้อปปิ้งมาแล้ว แอบไปเดินดูเรื่องไวน์ไม่ต้องพูดถึง
<laughs>
เห็นแล้วเมาเลย
ใช
<laughs> เย่อะมากจริงๆ
มีหกร้อยกว่าชนิดได้ค่ะ
แล้วมันเห็นชีส
ด้วยค่ะ
หลายเชดด้าอะไรต่างๆนานา
ชีสพวกชีส cold cut ต่างๆเนี่ยเราจะนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศส
อ่ะ
อิตาลีแล้วก็สเปน
โอ้แน่นอนเป็นตัวแม่ทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
พวก วัตถุดิบพวกเนื้อสัตว์ล่ะฮะ
ถ้าเนื้อสัตว์นี่จะมาจากออสเตรเลียค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นอกจากที่จะขายเป็นอาหารแบบนี้วัตถุดิบยังขายด้วยไหมครับ
ด้วยค่ะ
ก็เหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับ
ใช
ขน่มปัง
ค่ะ ใช
ทำเอ่งไหม
ขนมปังทำเองค่ะ homemade ทุกวัน
ทำเองทุกวันเลยนะครับ
ค่ะ
เห็นว่ามี Special Dish of the Month
ใช่
โอ้โห อย่างนี้ต้องเด็ดแน่ ๆ เลยของเดือนธันวาคม
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับอย่าง starter
อ่า starter เรามี สาม จาน
ครับ
มี Duck Liver Tenderloin with fig อะ
โอ้ก็จะเป็นตับเป็ดทำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับ
มี Baluchon of fresh salmon
อืม
asparagus แล้วก็มี King Crab Salad ค่ะ เป็นปู
ปู
ใช
ต้องใช้คำว่า
่
king
ใช่ เพราะมันใหญ่มาก <laughs> อลังการ
แล้วตัว main course เหรอครับ
ตัว main course นี่จะมี truffle oil risotto pan fry ยู เอส scallop
อื
and champagne saffron sauce ค่ะ
ม
ยาวมาก
<laughs> ยาวมาก
มันจะเป็นหอยเชลล์ค่ะ ตัวใหญ่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
scallop ใช่ น่าจะตัวใหญ่มากนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วจานต่อไปล่ะครับ
จานต่อไปจะเป็น roast snow fish แล้วก็มี
อ่า
green asparagus and red wine sauce นะคะแล้วก็จะเป็น Aussie tenderloin morel sauce นะคะ
ปลาหิมะครับอีกจานหนึ่ง อืม ก็เป็นเนื้อเลยนะฮะ
อืม เป็นเนื้อใช่
ใครชอบแบบไหนนะครับ เดือนธันวาคมนี้ starter สาม แล้ว main course สามนี้ไม่ควรพลาด แพงไหมอ่ะ
ราคาเป็นกันเองค่ะ เพราะว่าเรานำเข้าจากซัพพลายเออร์ต่างประเทศโดยตรง
เรานำเข้าตรงไม่ได้ผ่านใคร
ใช่เราไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลาง
เชฟของที่นี่เนี่ย
ค่ะ
เป็นใครมาจากไหนอ่าถ้าจะไม่รู้จักเชฟเลย มันก็คงไม่ใช่แน่ๆ
ค่ะ เป็นเชฟชาวฝรั่งเศสค่ะ ชื่อว่าเชฟลอเรนนะคะ
อืม
อืม เธอมีประสบการณ์ในด้านเกี่ยวกับอาหารสไตล์ bistro and Mediterranean นี่แบบชำนาญมากๆใช่
แน่นอน
แต่ว่าจะสำเร็จไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ทีม ทีมผู้ช่วยเชฟชาวไทย
ฮะ ฮะ
ที่มาช่วยกันคิดค้นเมนูใหม่ ๆ ในแต่ละเดือน
โอเคละครับ เอาล่ะ แต่พอพูดถึงเมดิเตอร์เรเนียนมันคิดถึง herb ของของชาวยุโรปขึ้นมาทันทีเลยเราจะมาชิมกันดีกว่านะ
อืมค่ะ ได
ว่าวันนี้จะให้แมนชิมสักกี่จานสักกี่จานดีฮะ
้ค่ะ อ่า
ดูท้องก่อน
เอาเป็นว่าเอาเอาเก้าเลยดีไหมคะ
เก้าเลยนะว้าว
อ่า
เดี๋ยวเริ่มชิมกันเลย น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะคุณต่าย มันจะเริ่มจากอะไรดีอ่ะ
เดี๋ยวต่ายขอแนะนำเมนูของเราเลยนะคะ เริ่มจาก starter เลยดีกว่าเนาะ
เอาเลย
อ่าเป็น cheese platter แล้วกันค่ะ
โอ้มาถึงก็ได้กินชีสทีเดียว
ใช่ นี่เลย
โอ้โอ้ ทำไมเหมือนกันอย่างเงี้ย
<laughs>
นี่คือชีสต่างๆของเรา
ใช่ค่ะ
มันก็จะประกอบไปด้วยชีสมากมายหลากหลายถึงห้าชนิดด้วยกันอืมมีมะกอกดองด้วย แล้วก็ยังมีเม็ดถั่วด้วยน่ากินมากๆงั้นขอเริ่มเลยนะครับ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอ
Weeks turn into years, how quick they pass, and all the stars that never wore upon king calls and bombing air.
เข้มข้นชีสจริงๆ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้
เลือกได้นะฮะ
ในปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
คือ
ก็คือเลือกว่าจะเอาไซส์ขนาดไหน จะเอากี่อย่าง
เอา เอาแบบนี้ อย่างเดียวก็ได้ต้องอยู่ในปริมาณนั้น
ก็ได้ก็ได้ใช่ค่ะ
อืม ชีสแต่ละชิ้นนี่แบบว่า มันมากเลยแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วยอ่ะ
ค่ะ
มันจะตัดมาชิ้นอย่างละนิดนึง เอาล่ะหลังจากจานนี้แล้วเราจะไปจานไหนดีฮะว่าต่อเลย แน่นอนครับถ้าดื่มไวน์แล้วก็ต้องแกว่ง ดม อืม แล้วก็กลืนอร่อยมาก เป็นไวน์ตัวไหนฮะเนี่ย
อ่าตัวนี้จะเป็นไวน์นำเข้าจากออสเตรเลียค่ะเป็นของแบรนด์
ฮะ
Fondy Spoon
อืม
อืม
ละมุนใจมากๆนะฮะ
ใช่เป็นพันธุ์องุ่น Cabernet Merlot นะคะตัวนี้
นี่คือ
อันนี้คือ Rocket Salad
Rocket Salad
and Smoked Duck เป็นเป็ดรมควันนะคะ
เป็ดรมควันด้วยนะครับ
One way ticket, yeah. It took me so long to find out, and I found out. She's a big teaser.
หอมมาก
ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ผักมันหอมมาก หอมมาก ต้องมีชีสสไลด์มาด้วย
<laughs>
สุดยอด เสน่ห์ของ rocket พันธุ์ดีแบบนี้คือมันจะหอมมาก
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่เหม็นเขียวเลยจานต่อไปดีกว่าฮะ
ได้ เอาเป็น chicken Caesar salad แล้วกันเนาะ
ได้เลย
To find out, and I found out.
ฉันจะบอกว่าเป็นไวน์ที่ดื่มง่ายมาก
ค่ะ
ดื่มง่ายแล้วแบบนุ่มมาก
อื
เหมือนแบบว่าปรื๊ดไหลลงไปเลยไม่มีสะดุดไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนี่ตัวนี้ไวน์ขาวของ
อ่าฟอนดิสพูลเหมือนกันค่ะออสเตรเลีย
อ๋อ ออสเตรเลียเหมือนกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
อืมอร่อยจริงๆไวน์ขาว
อ่ามาแล้ว
นี่ ซีซ่าสลัด
ใช่เป็นเป็น
มาพร้อมกับ
chicken Caesar salad
ไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยอันนี้เป็นไก่ส่วนไหนหน้าอกแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เห็นไหมไม่ติดมันเลย
นะซีซ่าสลัด แอบกินเนื้อไก่ก่อน จะได้รู้ว่าเอ๊ะเนื้อไก่นี้เป็นยังไงเราใช้กรรมวิธี ที่มันดูไม่ไม่เลี่ยนไม่มันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
หอมด้วย นุ่ม
อืม
แน่น <laughs> มาแล้วนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นแวว กินคำใหญ่ๆเพื่อปิดเบรก
ได้เลยตามสบายเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวยังมีอีกหลายจานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
It took me so long.